แฟนหยิ่น-วอร์ดันแฮชแท็ก3ปีพี่วีน้องมาร์คติดเทรนด์อันดับ1ทวิตเตอร์หลังซีรีส์กลรักรุ่นพี่ครบ 3 ปี หยิ่น อานันท์และวอร์ วนรัตน์รู้จักกับแฟนๆจากซีรีส์ กลรักรุ่นพี่ในบทของวีกับมาร์คมาครบ 3 ปีแล้วทำเอาแฟนๆติดแฮชแท็ก3ปีพี่วีน้องมาร์คฮอตสนั่นทวิตเตอร์เรียกว่าสดใสซาบซ่ารับวันใหม่ฮอตติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับ1ไปแล้วในวันที่ 28 มีนาคม สดใสทั้งคู่สำหรับหยิ่นกับวอร์ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้ครบรอบการรู้จักกันของเขาซึ่งแฟนๆที่ติดตามชมซีรีส์กลรักรุ่นพี่ซึ่งมีนักแสดงหลายคนบอกเล่าเรื่องราวในซีรีส์เรื่องดังกล่าวซึ่งวอร์ วนรัตน์รับบทเป็นมาร์คและหยิ่น อานันท์รับบทเป็นวีทำให้ทุกคนรู้จักและเริ่มรักเขาจากบทบาทนั้น ซึ่งวันนี้ซีรีส์เรื่องดังกล่าวครบรอบ 3 ปีแล้วแฟนๆจึงติดแฮชแท็กหวนความคิดถึงซึ่งซีรีส์เรื่องนี้มีภาค 2 ที่ถ่ายทำไปแล้วอีกด้วยซึ่งแฟนๆยังคงรอการติดตามกันอยู่ในเวลานี้ รอยยิ้มและความน่ารักของทั้งคู่ทำเอาแฟนๆปลื้มและ support จนถึงทุกวันนี้